อยู่บ่อยู่กับเบิ่งก่อนว่าติเบิ่งส่งก่อนถ้า4แต้ม2เด้งนี่อาจจะอยู่
ได้อยู่
โอ้อยู่วะโอ้กองเพียงคือ
ดีแล้ววะ
เดี๋ยวนี้มั้ย โอ้ย เอาละทำนี่ละทำนี่พ่อเนาะ
เอาพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วว่า เอาละพ่อ
ไป
ไปโอ้ไป ไปโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่าวรุ่งอีสานมักม่วน สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ทีมงานจะมาเฮ็ดว่าวเครื่องบินว่าซั่นนี่อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ
บ่เคยลองเบิ่ง
ไปเห็นในคลิปเขาเจ้ามาก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันจะขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับจะเฮ็ดจังไดเอาเว้าให้พี่น้องฟังเบิ่งเอา
จะเฮ็ดเป็นวงสิล่ะ
วงตัวนี้จักอัน
เป็นลำตัวหาอัน
วงนี้หาอันยาวมั้งสิ
ยาวมาก
อันนี้ไม่สี่อันนี้เรา
สีเป็นลำตัวมัน
เฮ็ดเป็นลำตัว
แม่นเฮ็ดเป็นประกอบนี่ประกอบใส่เป็นลำตัวนี่นี่
จังซี่ประมาณนี้
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ก็จะมีปีกออกไป มีปีกออกมีปีกหลังพร้อม
มีปีกหน้าปีกหลัง
ปีกหลังก็มีหางกันพร้อม
มีหางขึ้นคือจังเครื่องบินนี่แม่นบ่
แม่น คือจังสิบินเลย
โอเค
พาสิแม่นบ่
มันสิแม่นบ่เนาะบัดนี้พี่น้องบัดนี้ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อโอเคมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนำกันเลย
<laughs> ลองเบิ่ง
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน ครับตอนนี้ที่ม่านกะได้เล้าแล้วเรียบร้อยครับผมอันนี้จะเป็นกองกลางนี่4อันนี่แม่นบ่4อันเนี่ยเขาจะเฮ็ดเอามาสาธิตเบิ่งก่อนว่าจะเฮ็ดจังไดเอาตัวนี้ก็สิเรียงกันไปหาอันเฮ้ยนี่อันใหญ่นี่อันนี้อยู่กลางอันน้อยๆนี่อยู่ขอบ
กลาง อันหน่อยตีอยู่หัวกับท้าย
อยู่หัวกับท้ายนี่สิเป็นหน่อยลงจะประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นปีกมันมื้อนี้ถ่ายครับไอ้ลงอีสานบางมวล2คนเพราะว่าทีมงานไปโรงเรียนนะครับก็จะเฮ็ดเป็นแบบคล้ายๆแม่ว่าวแม่ลูกนั่นล่ะนี่เฮ็ดจังซี่ก็สิเฮ็ดเป็นปีกมันข้างบนจะมีปีกข้างล่างนำ
ข้างล่างอีก
ปีกข้างล่างแล้วก็สิมีแบบหางขึ้นคือเครื่องบินนี่
มีหาง
หางขึ้นปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันโอเคเบิ่งขั้นตอนไปเลยเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโลกภัยที่เจอจงเศร้าอุสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแทนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหววันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมี
ครับพี่น้องตอนนี้กะแล้วสูง2 เมตรนี่เป็นว่าวเครื่องบินโอ้โหใหญ่อยู่ด้วยนี่
ลงเลย
นี่หางมันมาเขาก็สิมาติดกระดาษเลยกระดาษสีฟ้าอย่างดีมื้อนี้ลมดีนะแต่ว่าจะท่านบ่ติดกระดาษน่าจะเครื่องชั่วโมงน่าจะแล้วโอเคมาติดเลยเฮา
มีโอกาสแน่เด้อโลกภัยที่เจอจงเศร้าอุสาให้บุญบังไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแทนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบังไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพอกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพอกันไหมหน้าฐานบังไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโลกภัยที่เจอจงเศร้าอุสาให้บุญบังไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแทนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจัง
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิบ่ได้ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งดอกครับเพราะว่ามันติดยากแฮงตอนแรกว่าจะทันแต่ว่าบ่ทันมื้อนี้จะติดให้แล้วนะครับน่าจะค่ำอยู่บ่ได้ปล่อยดอกตอนนี้ก็ 5:30 นนะครับเทื่อสิติดแล้วก็น่าจะ 6:00 กว่ามันก็จะค่ำนะครับมื้ออื่นจังสิมาปล่อยให้พี่น้องเบิ่งจังมาเบิ่งนำกันครับมื้ออื่นโอเคครับ ครับพี่น้อง <laughs> เมื่อวานผมก็ไปลงเฮ็ด2คนติด2คนบ่แล้ว <laughs> มื้อนี้พอดีทีมงานหยุดโรงเรียนก็เลยจะมาติดซอยก็จะติดอันนี้แล้วก็ไปเรียนก่อนติดแล้วแล้วก็ไปปล่อยเบิ่งว่ามันจะอยู่บ่เดี๋ยวให้ทีมงานติดเป็นจังได๋กาวหนักบ่กาวหนักบ่
กาวเบาแห้งครับ แต่คนนั่งหนัก
คนหนักหนัก <laughs> อ้าวโอเค
3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพอกันไหม ตั้งแต่งานบุญบังไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบังไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ่อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวก็กินนำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบังไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบังไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ครับตอนนี้ทีมงานกะได้ติดแล้วเรียบร้อยครับผมแบบงุ่มซอยกันหลายคนแห้ง <laughs> ติดยากแห้งบ่คือว่าธรรมดาเพราะว่างุ่มก็ไปลง2คนไปบ่เป็นเลยมื้อนี้ทีมงานมาหลายก็เลยงุ่มซอยกันกะแล้วจนได้นะครับว่าวเครื่องบินเป็นจังไดเป็นตะขึ้นบ่เอาไปที่หลัง <laughs> สวย <laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดต้องมานี่เฮ็ดคือว่าวสองพี่น้อง อันนี้บ่เป็นว่าวสองพี่น้องอันนี้ว่าวตาใหญ่มุกหยังวะ ต้องกระเดาเอาเทื่อแรกนะครับเป็นสูตรเดานะครับพี่น้องถ้าตัวนี้ขึ้นทีมงานจะเฮ็ดว่าวเรือดำน้ำไงสำองเป็นเรือดำน้ำพ่อใหญ่ประยุทธ์ <laughs> <laughs> นะครับมื้อนี้ก็มีทีมงานมาร่วมสนุกหลายนะครับก็มีอันนี้น้องปอนก็มาเทื่อที่2ละ
ครับสวัสดีครับ
ปอนห้วยพระบาง
ครับปอนห้วยพระบางข้อวังครับ
แล้วก็มีน้องมาจากศรีสะเกษชื่อ
พี่เล็กวังหินครับ
พี่เล็กวังเห็นมาร่วมสนุกนำเห็นเบิ่งในคลิปบังไฟคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์ก็เลยว่าเพิ่นนี่สิน่าจะมักม่วนคือกัน
FC ครับ FC
FC <laughs> มาร่วมสนุกกันถ้า FC ผู้ใดอยู่บ่ไกลอยากมาร่วมสนุกม่วนๆนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Facebook ผม Facebook บ่าวรุ่งนะครับติดต่อเข้ามาได้มาร่วมสนุกนำกันนะครับบ่ม่วนก็มาได้ <laughs> เอ้ยเป็นจังไดใส่เอาไปลองมึงเอาไปลองมึงไปลอง test แลนอยู่บนมึงเฮ้ยบ่มันจะขึ้นอยู่บ่เนี่ยเฮ้ยส่งให้นี่ว่ามาลองทางมึงบ่ไปพี่น้องไปเดินทางไปปล่อยเลยไปบ้านนี้ โอ้แบบโอ้ยเท่ว่ะสุดยอดเลย โอ้ ต้องสวยพี่น้อง
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอ้ายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดน
ครับตอนนี้เฮากะมาฮอดหม่องที่จะปล่อยแล้วหม่องเก่าหม่องที่ปล่อยวาวกองหม่องที่ปล่อยวาวปักเป้านั่นล่ะเบิ่งนี่เพิ่นหม่องแล่นว่าเป็นทางคอนกรีตอย่างดีเบิ่งติล่ะปล่อยวาวแล้วแต่มันบ่ขึ้นเก็บวาวจากหน้าเพิ่นนำเนี่ยโอ้กองเพียงคือดีแล้ววะ
เฮ้ยลืมการเกี่ยวกายก่อนเกี่ยวกายก่อน
เรียนมั้ย โอ้ย โอ้ยว่าไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวต้องมาเบิ่งนำกันเดี๋ยวทีมงานเตรียมนั่นเตรียมนี่ก่อน
หัวบ่
พี่น้อง ช่วงที่ล่อทีมงานขึ้นไปโอกาสก็ล่องเบิงเสือกสันค่านี่ลมมันแห้งมันก็พัดปื๊ดตกลงปีกหักนะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้โทษได้บอกให้ทีมงานเอาไม้มาดามแล้วก็กระดาษมาแปะไม้แก้แล้วก็แก้ตรงไม้จังหน่อยบางหันนี่ตรงมันอันนี้โพดต้องให้ตรงมันนั่งกว่าเก่าเพราะบางหันตรงมันยืน <laughs> เดี๋ยวแก้ไขไหมนิดนึงนะครับ
มีโอกาสได้เจอโลกใบนี้เจอน้องเศร้าตาอีกคุณคงไปได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องฟังให้มวนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ตอนนี้ทีมงานก็ได้ติดแล้วบ้านนี่ เดี๋ยวจะไปปล่อยฝุ่นพี่น้อง ถ้ามันเซลลงให้มันลงเฟี้ยงเลยมันจะเสียได้บ่หักก็สิได้แก้ไม่ไปเรื่อยๆเอาจนให้มันอยู่นะคิดว่าจะอยู่บ่ ฮะ
คิดอยู่
คิดอยู่
60%
แล้วคิด
อีก 40% เพื่อ ลำดาบ
อยู่บ่อยู่กับเบิ่งก่อนว่าดิเบิ่งส่งก่อน
แม่น ส่งกัน
ถ้า4 แต้ม 2เด้งนี่อาจจะอยู่
เดี๋ยวอยู่
โอ้อยู่ว่ะ
ลองเบิ่งว่านี่แต่เจียกข้างนี่
มาบ้านนี่ ปล่อยลองเบิ่ง มาเอาลงไปหุ่นนะเดี๋ยวมันสิถือปูนลงไปข้างล่างเฮา เอานี่บ่บ่ได้เอาลงพุ่นบ่ ฮะ
เอาดีนะ
เอาทางนี้ล่ะเอาคือสิโอเคอยู่ดอกเฮ็ดตองไหมแล้ว ลองเบิ่งสถานก่อนบ่หรือจังได ฮะ
เอาไปก่อนนะ
เฮ้ยมันจะขึ้นแล้วเว้ย
เอาเลยวะ ขึ้นเลยวะ
เอา ไป เฮ้ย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  เฮ้ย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  เอ้า ตะกล้องแล้วนะที่ตะกล้อง เฮ้ยเป็นจังได เป็นจังไดอยู่บ่
ต้องนั่งปวดนั่งปวด ต้องนั่ง ตรงนี้ยูโรเลยเถอะดิเอายูโรเลย
ไอ้ลงว่าต้องนั่งโพด บ่หันบ่ได้แล่นเอาจริงบ่บ่หันนี่
บ่ว่าล่างเลย
บ่โอ้ขนาดบ่ได้เอาจริงยังเมื่อยวะ เที่ยวนี้ปรับต้องใหม่แลนอยู่ร่มเลยว่าซั่นเอา ลองเบิ่ง
ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่แม่นบ่เป็นตาอยู่อยู่แม่นบ่
ขึ้นจะอยู่
ปรับใหม่นี่คืออยู่เลยแม่นบ่
คิดว่า
โอเค โอเคเที่ยวนี้ไป
ฮะ ได้ยาวเลยวันนี้
มาแล่นแนวเทื่อเดียวเลยแม่นบ่
เออ
โอเค เอาละซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่พอเนาะ
เอาพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วว่าซั่น เอาละพ่อ
Run.
ไปโอ้ไป ไปโอ้ เฮ้ยยกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เจ๋งพี่ยกเลยโอ้ย
เงี้ยมาดิเงี้ย
โอ้ย ยอดเลยโอ้ โอ้
ตัดชีวิตนิ่งภาพนิ่งภาพ นิ่งภาพ
ยอดนิ่งเลยโอ้เฮ้ยโอ้ดึงเลยวะ
สุดยอดวะดีดีวะ
เออ เอ้ยเอ้ย
จำมันดีดีเลย
เอ้ยเอ้ยดึง
เราทีวีเอา
เอ้ยเอ้
บอกมันเสียมาได้คิดเสียมาได้อะไรคิดดิน
ย โอ้ดึงแห้งเสียวะเดี๋ยวลองจับมึงลองจับมึง ลองจับมึง ดึงแห้งวะโอ้
ได้การได้
จัดการเฮ้ยเดี๋ยวไป โอ้ยลมมีอยู่
โอ้ยใส่ธนูอยู่เลยมาขึ้นเลย
เดี๋ยวเขากะว่ามันจะตกพอไหนเดี๋ยวเขาผูกไว้นี่เลยเอาผูกไว้เลยเดี๋ยวตกเป็นมาต้องผูก
เอาปล่อยเพื่อเสียกเลยว่าสัน
เอาปล่อยมันเสียกมันจะได้ติดลมบน
ติดแล้วบนแล้วก็เอาไปผูกไกลๆหมด
แม่นแต่ว่าบ่ให้มันตกหอดทาง
เออ ดึงแห้งวะดึงแห้งมันนี่ แห้งเติบเสียงหน่อยเนาะ
ไล่เสือกขึ้นเลย
เสียกไม่เอา
เสือกขึ้นเลย
เดี๋ยวจะเอาธนูมาใส่ก่อนแล้วได้ครั้งนี้ได้นะ
อันนี้อยู่ร่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อผ้ายางมาติดแล้วก็สิติดไฟเต็มท่อนั่นเลยเต็มเครื่องบินเลย ติดไฟแล้วก็ ปล่อยพี่น้องเบิ่งฟ้านจะสวยขนาดใดเป็นจังไดเป็นจังได มึงมาเป็นจังไดฮะโอ้ยว่าเต็มเลยมั้ย เอาไล่อยู่นี่ละไล่อยู่นี่ละพี่น้อง ผมก็ไปลงคลิปต่อไป จะมีอันนี้ให้เห็นนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาเนี่ยอาจจะ หลายหมื่นเนี่ยจังหน่อย จะเฮ็ด ว่าวเรือดำน้ำ ใหญ่ซ้ำองค์ยาวประมาณ4 เมตร หาเบิ่งได้เลยนะครับ FC คนไหนอยากมาร่วมสนุกแบบนี้นะครับ อยากมาเมื่อยน้ำกันนะครับ อยากมาเรียนมาเมื่อยมามวนน้ำกันก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
อยู่แล้วมาเนี่ย ถึงลบแล้วเห็นปะ นิ่มดีป่ะ
รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับ
บ่ปานใดป่ะ
เบ้าเลยเบ้าเหรอ
นะครับตอนนี้ก็จะปล่อยเสือกสุดนะครับ ปล่อยเอาไว้นี่ล่ะอยู่ดีแห้งสุดยอดแห้งนะครับแบบ ทีมงานนี่แบบเฮ็ดหยังก็สุดยอดนะครับ ย่องเจ้าของเลยบาดนี้อันนี้บ่ได้ย่องเจ้าของแม่นบ่คือมันเป็นเรื่องจริง
บัว มันเรื่องจริง
นะครับ ถ้าผู้ใดอยากร่วมสนุกนำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ได้เห็นแน่นอน ว่าวเรือดำน้ำในทออง ขึ้นดีสิ ไปที่สุดเลย
คือขี่บินลีแต่เนาะ
คือสิ่งบินที่ดีเลย
ลมเทิงลมอยู่บ่ ลมมาขาดตอนลมเวียดนามบ่คือลมมาขึ้น
เอาขึ้นคักละบาดนี้ ขึ้นคักแล้ว สุดแล้วพี่น้องเอามัดไว้นี่เลยอย่ามาลักตัดเสือกว่าวกันเด้อ <laughs> พ่วนเบิ่งที่ล่ะครับปิดคลิปเลยแล้วกันก็จะปล่อยไปนี่ล่ะ เดี๋ยวจะมาเอาเทือเดียวเมื่อแรกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับวู้สุดยอดเลย
ไปได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน